สวัสดีครับเพื่อนๆสมาชิก ห้องหวยสูตรเลขเด็ดจาก เฟซบุ๊ค ทุกๆท่านครับ วันนี้ก็นะครับมาดู สูตรหลักร้อยบนกันนะครับนะก็จะเป็นนะ สูตร วิ่งนะครับ ปักหลักร้อยบนนะครับแบบสองตัวนะครับหนึ่งสูตรนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับ ช่วงนี้ก็ อากาศก็จะร้อนสักนิดหนึ่ง นะครับ อ่า เป็นสูตรหลักร้อยบนนะครับ อ่าสูตรใหม่นะครับสูตรหลักร้อยบนสูตรใหม่นะสถิติของสูตรนั้นอยู่ที่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับ เก้างวดรวดนะเป็นสูตรวิ่งปักหลักร้อยบนแบบสองตัวนะครับแบบสองตัวนั่นเองนะครับอ่ะเดี๋ยวเรามาดู ข้อมูลหลักร้อยบนกันเลยนะครับสูตรนี้นะเดี๋ยวแอดจะคำนวณนะครับในงวด อ่า งวดล่าสุดเลยนะครับนะเราจะได้ อ่าไปเทียบ ข้อมูลนะครับ หลักร้อยบนนะเราจะได้เทียบข้อมูลหลักร้อยบนในงวดนี้นะครับ ชุดสองตัวบนเราจัดชุดเต็มนะครับไปเรียบร้อยแล้วนะครับทีนี้เราจะมาดู ข้อมูลนะครับของหลักร้อยบนกันนะครับ เราจะมาดูสูตรวิ่งปักหลักร้อยบนสูตรนี้กันก่อนนะครับนะสถิติหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้านะครับสถิติเก้างวดรวดนะครับอ่า ดูงวดปัจจุบันทันด่วนกันเลยนะครับจะได้ไม่เสียเวลาเนาะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับจะได้ไปจัด ไปวิเคราะห์หลักร้อยบนนะครับกับสูตรระยะยาวอีกสองสูตรนะครับ อ่าเดี๋ยวเรามาดูนะครับดูหลักร้อยบนระยะยาวกันก่อนเลยแล้วกันนะครับเนาะอ่าทีเดียวไปเลยเนาะเพื่อนๆทุกท่านนะครับ เรามาดูสูตรหลักร้อยบนนะครับระยะยาวนะอ่าวันนี้ ก็จะเป็นสูตรหลักร้อยบนระยะยาวสองสูตรนะครับแล้วก็วิ่งปักหลักร้อยบนนะหนึ่งสูตรนะครับ รวมเป็นสามสูตร สี่สูตรนะครับโอ้โหโทษทีนะสี่สูตรเลยนะครับนะวันนี้มีหลักร้อยบนนะ แบบสี่ตัวนะครับอีกหนึ่งสูตรนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับ ก็จะเป็นสูตรหลักร้อยบนนะครับที่มีสถิติเดินนะครับตอนนี้นะครับก็หลายงวดนะยังไม่หลุดนะครับนะยังไม่หลุดนะครับ สถิติเดินหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบ สิบเอ็ด สิบสอง สิบสามงวดแล้วนะครับเดินสิบสามงวดแล้วนะ อ่าสองสูตรนะครับเป็นสูตร หลักร้อยบนหกตัวนะครับสองสูตรเนาะอ่ะเดี๋ยวเรามาดูวิธีการคำนวณกันเลยนะครับ ผลรางวัลที่หนึ่ง แปด ศูนย์ สาม สี่ แปด หนึ่ง สองตัวล่างเก้าศูนย์นะครับ หนึ่งสองสอง แปดศูนย์เก้า ห้าห้าเก้า และก็เก้าสี่เจ็ด อ่ะมาดูสูตรแรกเลยนะครับ ตำแหน่งบวกของสูตรนะครับใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะแล้วก็หลักสิบนะครับเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขท้ายครั้งที่หนึ่งสองครั้งอ่าแล้วก็หลักสิบเลขท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งบวกหนึ่งคงที่นะครับ ห้าบวกกันสองครั้งได้สิบ ผลบวกนะครับแปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกสี่ได้สิบสอง สิบสองบวกหนึ่งได้เท่ากับสิบสามนะครับตัวเลขสามนะจากนั้นบวกสามคงที่ได้หก หกบวกหนึ่งคงที่ได้เจ็ด เจ็ดบวกหนึ่งคงที่ได้แปดนะครับ แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้าบวกหนึ่งคงที่นะครับได้เท่ากับสิบ อ่า ได้ศูนย์ ศูนย์บวกหนึ่งคงที่ได้หนึ่งนะครับ ก็จะได้หลักร้อยนะครับสูตรแรกนะครับเป็นสูตรหลักร้อยเจ็ดตัวนะครับนะเป็นสูตรหลักร้อยแบบเจ็ดตัวนะครับสูตรแรกนะ ทีนี้มาดูสูตรที่สองกันต่อนะครับ ก็เป็นสูตรหลักร้อยที่เดินมาพร้อมกันนะครับนะอ่าสองสูตรนะครับ ก็จะเป็นสูตรหลักนะครับนะห้าห้าเก้าและก็เก้าสี่เจ็ด ตำแหน่งบวกของสูตรที่สองนะครับจะใช้ตำแหน่งหลักแสนหนึ่งครั้งนะหลักหมื่นหนึ่งครั้ง หลักพันหนึ่งครั้งนะครับหลักร้อยบนหนึ่งครั้ง หลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองนะครับหนึ่งครั้งหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งและก็หลักสิบเลขท้ายครั้งที่สองหนึ่งครั้งไม่มีเลขบวกคงที่นะครับ อ่าบวกกันได้เลยนะครับแปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกสามได้สิบเอ็ด สิบเอ็ดบวกสี่ได้สิบห้า สิบห้าบวกแปดได้ยี่สิบสาม ยี่สิบสามบวกศูนย์ได้ยี่สิบสามนะครับยี่สิบสามบวก สี่ได้เท่ากับยี่สิบเจ็ดตัวแรกเป็นเลขเจ็ด บวกหนึ่งคงที่ได้แปด บวกหนึ่งคงที่ได้เก้า เก้าบวกสามคงที่ได้เท่ากับสิบสองนะครับสองบวกหนึ่งคงที่ได้สาม สามบวกหนึ่งคงที่ได้สี่ สี่บวกหนึ่งคงที่ได้ห้าอ่า หลักร้อยสองสูตรนี้จะเป็นสูตรหลักนะครับ สามหกเจ็ดแปดเก้าศูนย์หนึ่ง สามหกเจ็ด แปดเก้าศูนย์หนึ่งนะครับสูตรที่สอง เจ็ดแปดเก้าสองสามสี่ห้า เจ็ดแปดเก้าสองสาม สี่ห้านะครับอ่า ศูนย์มีหนึ่งสูตรนะครับหนึ่งมีหนึ่งสูตร สองมีหนึ่งสูตร สามมีสองสูตรนะครับ สี่มีหนึ่งสูตร ห้ามีหนึ่งสูตร ห้ามีหนึ่งสูตร หกมีหนึ่งสูตรนะครับเจ็ดมีสองสูตร แปดมีสองสูตร เก้ามีหนึ่งสูตรอ่า ฟันเด่นหลักร้อยบนนะครับสามเจ็ดแปดนะเพื่อนๆสมาชิกทุกท่านนะครับอ่าไปชนเด่นนะ หลักสิบบนที่เลขแปดแล้วนะครับหนึ่งตัวเนาะอ่า ทีนี้เรามาดูอ่าหลักร้อยบนแบบสี่ตัวนะครับสำหรับเพื่อนๆที่ชอบตัวเลขที่น้อยนะครับ อ่า หลักร้อยบนแบบสี่ตัวนะครับหลักร้อยบนแบบสี่ตัวสูตรนี้มีสถิตินะครับ สูตรนี้มีสถิติการเดินเองของสูตรนะครับอ่าอยู่แค่สี่ห้างวดนะครับเนาะ อ่า สูตรการเดินเองของสูตรนั้นอยู่แค่สี่ห้างวดนะครับ ตำแหน่งบวกของสูตร ใช้หลักแสนนะครับสามครั้ง หลักร้อยบนนะครับหนึ่งครั้ง อ่าหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักสิบเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะแล้วก็หลักสิบ เลขท้ายครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งอ่าบวกด้วยสองคงที่นะครับ แปด หนึ่งเป็นแปด แปด สอง สิบหก แปด สาม ยี่สิบสี่นะครับผลบวกก็จะได้เท่ากับสี่บวกสี่ได้แปด แปดบวกแปดได้สิบหก สิบหกบวกศูนย์ได้สิบหก สิบหกบวกห้าได้ยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดบวกสองได้เท่ากับยี่สิบสามนะครับได้ตัวแรกเป็นเลขสาม จากนั้นบวกสองคงที่ได้ห้านะครับ ห้า บวกสามคงที่ได้แปด แปดบวกหนึ่งคงที่ได้เก้านะครับสาม ห้า แปด เก้า สาม ห้า แปด เก้า นะครับเป็นหลัก อ่า หน่วยอ่าเป็นหลักร้อยบนนะครับโทษทีนะเป็นหลักร้อยบน นะครับ สี่ตัวนะครับสูตรเสียวๆนะสถิติเดินอยู่ที่ สี่ห้า งวดนะครับเดินเอง สี่ห้า งวดนะครับอ่า ตอนนี้ก็ฟันเด่นนะครับ หลักร้อยบนนะตอนแรกก็เป็นสาม เจ็ด แปดนะครับสาม เจ็ด แปด สูตรนี้มีห้ากับเก้านะครับสาม เจ็ด แปด ห้า เก้าอ่าสาม เจ็ด แปด ห้า เก้า ฟันนะครับเด่นหลัก ร้อยบนสามกับแปดนะครับ อ่าฟันหลักร้อยบนสาม แปดนะ ฟันเลยนะครับสาม แปดนะรองเป็นเจ็ดนะครับ อ่า รองเป็นเจ็ดนะครับ แล้วทีนี้มาดูสูตรสองตัวนะครับอ่าสำหรับเพื่อนๆที่ชอบตัวเลขน้อยลงไปอีกนะครับอ่าเป็นสูตรใหม่เอี่ยมอ่องนะครับนะ เป็นสูตรใหม่เอี่ยมอ่องยังไม่ผ่านการเดินเองนะครับเป็นสูตรที่สร้างใหม่นะ ก็นำมาเป็นสูตรเสียวๆให้กับเพื่อนๆได้เอาไปตัดสินใจดูด้วยตัวท่านเองนะครับนะ ตำแหน่งบวกของสูตรนะครับจะใช้หลักแสนหนึ่งครั้งนะหลักหมื่นหนึ่งครั้งนะครับหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งหลักร้อยเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งนะหลักหน่วยเลขหน้าครั้งที่สองหนึ่งครั้งหลักหน่วยเลขท้าย ครั้งที่หนึ่งหนึ่งครั้งบวกด้วยสามคงที่ ผลบวกก็จะได้เท่ากับนะครับแปดบวกศูนย์ได้แปด แปดบวกหนึ่งได้เก้า เก้าบวกแปดได้สิบเจ็ด สิบเจ็ดบวกเก้าได้ยี่สิบหก ยี่สิบหกบวกเก้าได้สามสิบห้า สามสิบห้าบวกสามได้เท่ากับสามสิบแปดนะครับ จากนั้นแปดบวกด้วยหกคงที่นะครับได้เท่ากับสิบสี่อ่า เราก็จะได้ตำแหน่งนะครับสูตรสุดท้ายนะของ หลัก ร้อยบนนะครับแบบ อ่า แบบสองตัวนะครับอ่าเป็นแปดสี่นั่นเองนะครับ เน้น นะครับหลักร้อยบนอ่ามองไม่เห็นแล้วนะครับสงสัยจะขยายมากไปนะอ่ะ นะครับหรือว่าจุดโฟกัสไม่มีนะครับอ่ะขออภัยแล้วกันนะอ่ะนะครับก็ ผมสรุปมาให้แล้วนะครับตามนี้นะครับสำหรับข้อมูลนะหลักร้อยบนนะครับ อ่าวิ่งบนเมื่อกี้แปดสี่นะครับอ่า หลักร้อยบนนะครับตอนนี้นะครับเน้นเด่นนะเจ็ดสามแปดนะครับเจ็ดสามแปดนะครับ สามแปดเจ็ดเด่นสุดๆตัวเดียวนะครับฟันไปที่เลขแปดนะครับรองเลขสามนะครับแล้วก็บวยสุดเป็นเลขเจ็ดนะเพื่อนๆทุกท่านนะครับก็ ฟันไปตามนี้นะครับนะหลักร้อยบนแปดสามเจ็ดนะครับเด่นสุดคือแปดนะครับรองสามนะ อ่านะครับเจ็ดก็ใครชอบก็ว่ากันไปนะครับตามความน่าจะเป็นหรือว่าลองไปเทียบกับอาจารย์ท่านอื่นดูนะครับก็สุดแล้วแต่นะครับเพื่อนๆจะวิเคราะห์พิจารณานะครับสูตรที่ได้นำเสนอไปนั้นก็เป็นเพียงแค่การคาดคะเนนะครับแล้วก็คาดเดาเท่านั้นนะครับยังไงก็ให้ใช้วิจารณญาณของท่านในการรับชมนะครับแล้วก็ตัดสินใจนะครับสามอาจจะเด่นนะครับในตำแหน่งหลักร้อยบนก็ได้หรือเจ็ดนะครับถ้าตำแหน่งเด่นหลักสิบบนเป็นเลขแปดนะครับนะก็ให้ตัด มาใช้สามกับเจ็ดแทนนะครับนะถ้าเด่นตำแหน่งอื่นที่ไม่ใช่เลขแปดนะครับสำหรับหลักสิบบนนะก็ให้มองตำแหน่งเลขแปด นะครับกับเลขสามเลขเจ็ดนะครับแทนนะอ่ะนะครับ วันนี้ก็สรุป หลักร้อยบนนะครับเด่นแปดกับสามนะครับไว้ประมาณนี้นั่นเองนะครับสำหรับวันนี้ก็จบข้อมูลกันไว้แต่เพียงเท่านี้รอชุดสรุปต่อไปนะครับสำหรับวันนี้สวัสดีครับ